สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับผมปลูกมันจังใดนะครับเฮ็ดให้มันต้นใหญ่นะครับหัวดก หัวใหญ่นะครับ อ่า มันมีวิธีการนะครับผม อันดับแรกนะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะนะครับเพิ่นกำลังจะมาปลูกมันนะครับเป็นปีแรกนะครับหรือจะปลูกมันให้หน้าเป็นปีแรกนะครับ เทคนิคที่ผมจะแนะนำนะครับ ถ้าปลูกมันแล้วนะครับต้นโตต้นสูงต้นใหญ่ภายในอายุ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยนะครับผมสูงเป็น สองเมตรนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆต้นสูงต้นใหญ่แล้วยังบ่พอนะครับเราต้องเนี่ย ให้มันลงหัวมีหัวใหญ่พร้อมนะครับภายในอายุ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย แต่ผ่านการทดสอบทดลองมาแล้ว นะครับได้ผลดีครับพี่น้องได้ผลดีนะครับผม แนะนำพี่น้องสำหรับผู้ที่เพิ่นบ้านในหูจักเนาะนะครับผู้ที่เพิ่นกำลังจะปลูกใหม่นะครับผมเพิ่นอยากอยากให้เพิ่นประสบความสำเร็จในการปลูกมันเลยในปีแรกนะครับผมบ่อยากให้ไปลองผิดลองถูกนะครับ อันดับแรกนะครับพี่น้องอ่าพี่น้องสำหรับมือใหม่นี่นะครับมือเก่ากับฟังได้คือกันนะครับ อันดับแรกเตรียมดินนะครับผมเตรียมดิน เตรียมดินแบบไหนนี่เนี่ยแหละก่อนจะไถ นะครับ เราต้องบำรุงดินก่อนนะครับ ผมจะแนะนำนะครับให้ใส่ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่ผงนะครับขี้ไก่ผงหรือขี้ไก่แกบนะครับ อ่ะ ที่เพิ่นเอาไปห้องนะครับ ที่เอาไปห้องพื้นนะครับ ขี้ไก่ที่เพิ่นเลี้ยงปกติธรรมดาละเราสามารถ นำมานะครับมาหว่านรองพื้นนะครับผมอย่างหน่อยๆสามสิบห้าถึงสี่สิบกระสอบสามสิบห้ากิโลถึงอ่าสามสิบห้ากระสอบนะครับถึงสี่สิบนะครับพี่น้องสามสิบห้าถึงสี่สิบ กระสอบต่อหนึ่งไร่ ถ้าเหตุคือผมบอก มันจะลดค่าใช้จ่ายปุ๋ยลงนะฮะฟังให้ดีเขาก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้า โต้แย้งอย่าเฝ้า อย่าเฝ้าคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็หยุดเบิ่งคลิป ใส่ขี้ไก่รองพื้น แล้วนะครับขี้ไก่ที่เอามาเนี่ย เฮาต้องหว่านโดโลไมต์หรือปูนขาวทับ เพื่อนะครับเพื่อกำจัดเชื้อราฆ่าเชื้อรานะครับผม บ่ให้มันมา เฮ็ดให้มันเฮาเป็นโรคเป็นไข้นะครับ มาหว่านทับลงไปไร่ละหนึ่งกระสอบกระสอบละห้าสิบกิโลกรัม นะครับ แล้วนะครับแล้วนะฮะ ให้พี่น้องนำ ปุ๋ย ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์หรือปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับ หว่านทับลงไปอีก หว่านทับลงไปอีกจักกิโลกรัม ยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งไร่บอกง่ายๆว่าสองไร่ต่อหนึ่งกระสอบ เนี่ยเริ่มแต่งดินแล้วเด้ ไนโตรเจนได้มาจาก ขี้ไก่ผง โพแทสเซียมได้มาจากปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เฮาหว่านทับลงไปเลยมีแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็หว่านโดโลไมต์คือปรับสภาพดินนะครับหรือปูนขาวนั่นแหละปรับสภาพดินฟื้นฟูดิน อ่ะแล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารบางตัวนะครับที่ อ่าพืชเฮาหรือว่ามันเฮาเนี่ยบ่สามารถจะดึงมากินได้มา เนี่ยครับ สามตัวนี้นะครับผมมีประโยชน์ ไถพ่วน นะครับ อันนี้ไถรอบเดียวเพราะว่าต้นทุนมันจะสูงขึ้นนะครับก่อนเพิ่นจะไถให้เฮาเนี่ย ก่อนเพิ่นจะไถให้เฮาเนี่ยก่อนเพิ่นจะยกล่องเนี่ยให้หว่านซะก่อน นะครับผม อ่าถ้าผู้ใดมีรถเองมีรถเจ้าของเองก็ ไถซะก่อนนะครับเขาจังมาหว่าน นะครับ หรือนะครับหรือ ไถพ่วนไว้จักสองสองรอบซะก่อนเขาจังมายกล่องถ้าผู้ใดมีรถเจ้าของเองนะครับ แต่ถ้าผู้ใดบ่มีก็เฮ็ดคือผมเว้ามันจังบ่ได้มาไถหลายรอบนะครับเพราะว่าไถครั้งไถเที่ยเดียวแล้วก็ยกล่องนั่นว่าเป็นการลดต้นทุนตัวนึงอีกนะครับผม บางคนว่าไปไถยังหลายรอบแท้นั่นแหละครับแต่ว่าถ้ามีรถไถเจ้าของมันต้องตีดินให้ ดีนะครับผมก็บ่แนะนำให้ เฮ็ดปานใดดอกเพราะว่าต้นทุนมันสิสูงขึ้นนะครับผมอ่ะเฮ็ดเป็นการลดต้นทุนก่อนจะไถนะครับเราต้องมาหว่านก่อนไถแล้วก็ยกล่องนะฮะ หรือจะมายกอ่าก็ไถแล้วจังมาหว่านแล้วก็จังยกล่องก็ได้นะครับผม อ่ะ แล้วบัดที่นี่นะครับ การปลูกมันนะครับการปลูกมันเรียกท่อนพันธุ์ที่ดีเนี่ย คือกำลังเหมาะมือเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม ตัวที่เพิ่นสมบูรณ์แล้วก็นำมาแซ่น้ำยาเร่งรากด้วยนะครับ น้ำยาเร่งรากจะทำให้รากออกเยอะหัวดก ห้ามลืมนะครับพี่น้องห้ามลืม พี่น้องมาทันกับคอมเมนต์เข้ามาโอ้ยข่อยตัดสดเลยเพิ่นว่า ตัดสดแล้วก็เสียบโลด เกิดร้อยต้นคือกันเพิ่นว่าเกิดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คือกันเพิ่นว่า ผมแนะนำให้ก็คืออยากให้นะครับ อ่ามันของเฮานี่แตกตาดีนะครับน้ำยาเร่งรากเพิ่นมีไว้มาขายเพื่อ เร่งกระตุ้นราก นะครับให้รากออกดีให้ต้นมันมันบ่ตายปลูกไปแล้วให้อัตราการรอดสูงนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้รากออกเยอะให้หัวมันออกเยอะ ให้มันดกนะครับผมจังว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาขายนะ แล้วก็ ใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับน้ำยาเร่งรากก็เบิ่งเอานะครับผมเบิ่งเอา หลังจากเสียบไปแล้วปุ๊บนะครับผม ได้ประมาณสิบห้ามื้อนะครับอันนี้นี่ตัดแซ่น้ำยาเร่งรากไว้จักคืนสองคืนนะครับผมและนำมาเสียบ มันจะเฮ็ดให้ตาเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยตรงนี้นี่ออกดีครับ มันแตกออกดีนะฮะ แล้วก็มันจะเกิดเร็วนะครับมันจะเกิดเร็ว การแช่น้ำยาเร่งรากกับบ่แช่แช่น้ำยาเร่งรากมันจะแตกตาดีเกิดเร็ว นะครับถ้าบ่แช่นะครับ มันจะเกิดซา มันเฮานี่ใหญ่ซาเกิดซาแตกตาซาซัวเพิ่นสิ ไปเรื่อยๆของเพิ่นนะครับแต่ว่าน้ำยาเร่งรากดีอย่างนึงคือเร่งให้มันแตกตาเร็วเร่งให้มันใหญ่เร็วนั่นแหละพี่น้อง นะครับผมหลังจากเสียบไปแล้วสิบห้ามื้อเพิ่นจะออกมาประมาณจัก อ่าหนึ่ง หนึ่งถึงสองนิ้ว นะครับหรือว่าอาจจะยาวกว่านี้นะครับผม อาจจะยาวกว่านี้ เฮาก็สามารถ นำปุ๋ยเกล็ดยี่สิบห้า ห้า ห้า ผสมน้ำยาเร่งราก ฉีด นะครับฉีดตามใบตามโคนเงาได้เลยนะครับผม ผสมแบบใด อันดับแรกถ้าเป็นต้นมันยังบ่ทันได้แข็งบ่ทันได้ใหญ่แห้งน้ำ น้ำยาเร่งรากนะครับ หนึ่งฝาหรือว่าหนึ่งช้อนแกงนะครับแล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดยี่สิบห้า ห้า ห้านี่ หนึ่งช้อนแกงหรือว่า หนึ่งช้อนแกงครึ่งละลายน้ำยี่สิบลิตรฉีดเลยบาทเป็นการให้น้ำให้ปุ๋ยเพิ่มน้ำยาเร่งรากเฮ็ดให้เพิ่นแตกรากออกได้หลายหัวมันจะได้ดกได้ยาวนะครับผม น้ำยาเร่งรากนี่ฉีดไปจนกว่าจะครบสามเดือนน้ำยาเร่งรากนี่คือผสมใส่กับปุ๋ยไปตลอดเลยนะครับผม ฝากติดตามน้ำแน่เวลาการเฮ็ดมันจะบ่ขาดตอนหาลังเทียฉีดเทียเดียวผสมเทียเดียวโอ้ยมันคือบ่ดกมันคือบ่ยาวหึ ฟังให้จบ เฮ็ดตามคลิปที่บอกนะครับผลผลิตเฮาจึงจะได้สูงๆเวลาเฮาเฮ็ดแล้วนะครับ ผลผลิตเฮาเนี่ยให้มันได้อย่างน้อยๆเนี่ย คือ เจ็ดแปด ตันต่อไร่ นะครับผม เจ็ดแปด ตันต่อไร่ เฮ็ดให้มันได้ ผลผลิตสูงๆอัตราต่อไร่สูงเพราะว่าราคามันมันผันผวน ผันผวนแบบใดมันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงถือจังหวะช่วงที่มันสูงเฮาก็จะได้ อัตราต่อไร่นี่บอกง่ายๆว่ามันได้หลายๆนะครับ เราต้องพยุงโตของเจ้าของนำ เพราะว่ามันบ่มีการควบคุมราคาในราคามันนะครับผมบางปีก็บาทกว่าบางปีก็สามบาท เนี่ย มันมันผันผวนอยู่ตลอดนะครับผมมันบ่ได้มีการควบคุมราคา นะฮะเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดจังไดก็สร้างให้อัตราต่อไร่สูงนะครับผม มันได้ไร่ละเจ็ดตันแปดตัน นะฮะ วิธีการคือผมบอกนี่หลังจากนั้นไปแล้วปุ๊บกับผสมนะครับปุ๋ยเกต ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์เข้าไปนำ นะครับฉีดจนกว่าจะครบ สามสี่ เดือนผสมกับปุ๋ยเกตยี่สิบห้า ห้า ห้าน้ำยาเร่งรากฉีดทุกสิบห้าวัน บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยเม็ดบาทนี่ ผมจะพาเน้นเป็นปุ๋ย ปุ๋ยเกตปุ๋ยน้ำ ฉีดทุกสิบห้าวันนะครับเฮาล่องพื้นขี้ไก่ไปแล้วเฮาล่องพื้นปุ๋ย อ่าศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ปุ๋ยโพแทสเซียมไปแล้วที่เฮาแต่งดินไว้ตั้งแต่อันดับแรกนะนะครับดินเฮามีธาตุอาหารแล้วแต่เฮาต้องเสริมเข้าไปฉีดทั้งใบ นะครับฉีดใส่ทั้งใบนะครับโค่นเงาลำต้นฉีดได้เบิดนะครับแล้วแต่พี่น้องถนัดฉีดได้เลยนะครับฉีดสลับซ้ายขวาไปเลยหรือว่าฉีดยาวๆไปเลยก็ได้นะครับผมตัวนี้อัตราต่อไร่สูงไร่ละเจ็ดตันแปดตันได้แน่นอนครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่อง คลิปนี้ก็ขอโจยเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ